สวัสดีครับ ผมโจจาก ProPlugin นะครับ ก็ในเดือนมีนาคมนี้เราจะมีการจัดประกวดดนตรี ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย เราจะเป็นการใช้อุปกรณ์ iDevice ร่วมกับเครื่องดนตรีทั้งหลายนะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ก็คือ ProPlugin เราต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาศักยภาพคนดนตรีในบ้านเรา และร่วมกันสร้างเวทีในการแสดงออกให้กับคนดนตรีในบ้านเรานะครับ ก็ขอเชิญชวนนักดนตรีและผู้ที่เป็นแฟนๆอุปกรณ์ iDevice ทั้งหลายนะครับ ก็ขอเชิญให้มาร่วมกันแข่งขันกันในงาน iBand Challenge สองพันสิบสาม ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ และก่อนหน้านั้นในวันที่ สอง มีนาคมเราก็จะมีการจัด workshop เกี่ยวกับผู้ที่ต้องการใช้อุปกรณ์ iDevice ในการบันทึกเสียงและการเล่นดนตรีสดนะครับ ก็สามารถสมัครแข่งขันและสมัครร่วม workshop กันได้แล้วที่ ProPlugin ทั้ง สาม สาขา และที่ Facebook ของ ProPlugin รวมถึงที่ email marketing at proplugin dot com ครับ ขอบคุณครับ